มีแต่เรื่องราวดีๆแล้วก็ไปต่อกันเลยกับเรื่องราวดีๆค่ะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เป็นพลังศรัทธา
ค่ะ อืม
ช่วงนี้วงการบันเทิงแหมคึกคักกันเหลือเกินนะคะบอกเลยขอเดินหน้าขึ้นภูกันไปเลยจะ
ค่ะ
อา
สูงแค่ไหนก็จะไปให้ถึงค่ะ
ค่ะ
แห่กันไปค่ะถ้ำนาคาภูลังกาที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ยค่ะ
โอ้โฮนี่เบลล่าคุณแม่เบลล่า
เมื่อวานนี้นางเอกดังเบลล่าราณีก็เพิ่งโพสต์ภาพเหมือนกันว่าเธอเดินทางไปมาแล้วนะคะนี่เลยค่ะภาพต่างๆมากมายที่เบลล่าได้โพสต์เอาไว้หลังจากที่เธอมีโอกาสได้ขึ้นไปไหว้พ่อปู่อือลือที่ถ้ำนาคาภูลังกาจังหวัดบึงกาฬค่ะทริปนี้ค่ะเบลล่าไปกับคุณแม่และผู้จัดการส่วนตัวนะคะเบลเนี่ยเขียนบรรยายความรู้สึกเอาไว้แบบนี้ค่ะบอกว่าการไปไหว้พ่อปู่อือลือคือได้ฝึกตนไปในตัวมีจุดหมายเป็นที่ตั้งมีความพยายามนำพาค่ะตัวเราเล็กนิดเดียวธรรมชาติยิ่งใหญ่คือแท้จริงแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่าพลังศรัทธานะคะบอกว่าหากว่ามีศรัทธาและใจที่เปิดรับค่ะเราจะได้รับมากกว่าที่เราคิดเอาบุญมาฝากทุกๆคนเลยให้ทุกคนสุขสมหวังกันทั่วหน้านะ
อืม ค่ะ
อ
คะแล้วก็ฝากรอยยิ้มสวยๆแบบนี้มาด้วยนะคะ
ื ม
ค่ะ
อนุโมทนา
เราสามสาวบันเทิงไทยรัฐขอยกมือพนมสาธุ
สาธุเพียงๆ
สาธุ
อนุโมทนาบุญไปกับน้องเบลล่าด้วยนะคะ
อืม
จ้ะ
ค่ะ
ต้องจิตศรัทธาจริงๆนะเพราะว่าระยะทาง้แล้วก็การเดินทางก็ค่อนข้างลำบากด้วยนั่นเองนะคะ
โอ ใสมาก
และยังไม่หมดเท่านี้ค่ะด้านผู้จัดรุ่นใหญ่พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์และพี่แดงธัญญาค่ะก็ได้เดินทางไปที่ถ้ำนาคาด้วยเหมือนกันนะคะพี่แดงเนี่ยบอกว่าด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธาค่ะไปด้วย
อืม ค่ะ
อืม
หัวใจเลย
อืม
อุ๊ย
นำไปสู่ความสำเร็จที่สัมผัสได้เสมอ
พี่อ๊อฟก็ไป แข็งแรง
ทริปนี้เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตได้เลยว่าพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์เนี่ยหน้าตาสดชื่นนะดูแข็งแรงเดินเหิน
อืม
อืม
เองได้ค่ะนะฮะแล้วก็อย่างที่ทราบกันว่าใครที่จะเดินทางไปถ้ำนาคาไปขึ้นภูลังกาต่างๆนี่นะคะต้องเตรียมร่างกายของตัวเองให้พร้อมมากๆ
ค่ะ
อืม
เลยเพราะว่าเส้นทางรวมไปถึงความสูงความกดอากาศต่างๆนี่นะมันต้องใช้พละกำลังพอสมควรนะ
ค่ะ
อื
ร่างกายต้องพร้อมค่ะ
มค่ะ
อืม
ซึ่งในโพสต์นี้ของพี่แดงค่ะก็มีน้องเบลล่าด้วยนะคะเข้ามาคอมเมนต์ชมพี่ออฟนะคะบอกว่าป๋าเก่งมากเลยสุดยอดค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
อืม เออนะ
อืม
แฟนๆเข้าไปกดไลค์กันเยอะเลยถือว่าเป็นสถานที่ที่ตอนนี้หลาย
คะ
ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
คนกำลังไปเช็คอินกันอยู่นะคุณผู้ชมนะก่อนจะไปก็ศึกษาเส้นทางแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีกันด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ก็สาธุเอาเด้อนะคะถ้าใครมีความเชื่อความศรัทธานะคะเรื่องดีๆแบบนี้ทำบุญแบบนี้เราก็อธิษฐานนะเวลาไปขอให้เจอคนดีๆ
ค่ะ ใช่ถูกต้อง ค่ะ
ใช่ค่ะ
สิ่งดีๆเข้ามาเหมือนคู่นี้เลย
อืม